คุณรู้หรือไม่หัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมอาหารคืออะไร ไม่ใช่แค่การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารชนิดใหม่ ไม่ใช่แค่การผลิตอาหารด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ตอนนี้เนี่ยนะครับพบเด็กป่วยจากการกินไส้กรอกและลูกชิ้นปนเปื้อนอยู่ 5 จังหวัดนะครับ โรงงานนี้ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐาน GMP มาก
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปบุกทลายแหล่งผลิตลูกชิ้นเถื่อนสภาพมันเต็มไปด้วยคราบตะกรันบริเวณหม้อต้ม อุปกรณ์ต่างๆ ที่มันไม่ได้มาตรฐานเลย
แต่เป็นการควบคุมคุณภาพและการจัดการความปลอดภัยของอาหาร เพื่อส่งต่ออาหารที่ดี มีคุณภาพให้ถึงมือผู้บริโภค เพราะอาหารปลอดภัยเริ่มต้นจากมือผู้ผลิตทุกคน คณะอุตสาหกรรมอาหารพร้อมพัฒนาคุณ บุคลากรในทุกแวดวงอุตสาหกรรมอาหาร ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยทักษะในการจัดการความปลอดภัยอาหารตลอดห่วงโซ่ของอาหาร การจัดการระบบคุณภาพที่เป็นมาตรฐานสากล ภายใต้หลักการทางวิทยาศาสตร์ และการบริหารจัดการที่ดี ด้วยหลักสูตรเฉพาะทางด้าน Food Safety หลักสูตรหนึ่งเดียวในประเทศไทยมากกว่า 20 ปี หลักสูตรปริญญาโทการจัดการความปลอดภัยอาหาร Food Safety Management ตอบโจทย์คนทำงานด้วยภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์ พร้อมแผนการเรียนที่หลากหลายยืดหยุ่นตามประเภทของผู้เรียน มุ่งมั่นสู่การเป็นศูนย์อบรมหลักสูตร ผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหาร ด้วยเนื้อหาความรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางอาหารทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รายวิชาการเรียนต่างๆ ที่ครอบคลุมและทันสมัย พร้อมต่อยอดการทำงานได้ทันที พร้อมกิจกรรมศึกษาดูงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และฐานศิษย์เก่าที่เข้มแข็ง และมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมอาหาร ภาคเอกชนและรัฐบาล
เพิ่มทักษะความรู้เฉพาะทางกับผู้เชี่ยวชาญ
Upskill ความรู้เพิ่มโอกาสในการทำงาน
เปิดโลกกว้าง สร้าง connection
ด้วยหลักสูตร
งานที่ผมทำอยู่ครับเป็นงานในส่วนของ Food Catering นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยอาหารโดยตรงนะครับผมเห็นว่าในหลักสูตรของทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับตอบโจทย์ผมที่สุดนะฮะ
ผมเนี่ยทำงานในส่วนของงานทางด้านการคุ้มครองผู้บริโภคมุสลิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักสูตรตัวนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ในส่วนของงานของผมและสามารถต่อยอดในสายอาชีพได้ครับ
ที่สนใจในหลักสูตรนี้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันอาหารนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยเราและมีความหลากหลายมากขึ้นในทุกๆวันดังนั้นการหาความรู้เพิ่มเติมจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับในการที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานครับผม
ส่วนตัวค่ะทำงานทางด้านประกันคุณภาพค่ะแล้วก็อยากพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองเพิ่มขึ้นมาศึกษาหลักสูตรแล้วก็ดูรายวิชาน่าสนใจค่ะอีกทั้งแบบว่าหลักสูตรนี้ยังมีเรียนเสาร์อาทิตย์ควบคู่ไปกับการทำงานประจำได้ด้วยค่ะ
ที่เรียนหลักสูตรนี้นะคะ เนื่องจากต้องการต่อยอดสิ่งที่ตัวเองเรียนมาในระดับปริญญาตรีนะคะ ซึ่งตัวหนูเรียน สาขาเทคโนโลยีการหมักในอุตสาหกรรมอาหารค่ะ ซึ่งสาขาของการจัดการความปลอดภัยอาหารเนี่ยสามารถต่อยอดให้กับสาขาที่หนูเรียนมาได้ค่ะ
ผมมั่นใจเลยครับว่าเนื้อหาหลักสูตรที่ทุกท่านนะครับจะได้รับกลับไปแบบอย่างทันโลกทันเหตุการณ์นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะเสิร์ฟอาหารนะครับที่มีทั้งความปลอดภัยแล้วคุณภาพในโรงงานของคุณนะหรือไม่ก็ในธุรกิจนะครับบริการอาหารของคุณอย่างแน่นอนครับ
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะเรียนป.โทนะคะ ก็อยากฝากหลักสูตร Food Safety ของคณะอุตสาหกรรมอาหารเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจค่ะ เพราะว่าหลักสูตรที่นี่ดีจริงๆแล้วก็อาจารย์น่ารักมากๆ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
มาต่อยอดสู่ความสำเร็จด้าน Food Safety ไปกับเรา Achieve to your goal with us.